โอ้ยเนี่ยมาเห็นดอกเดียว ลงมาจังใดจังใดเป็นโอ้ยจังใดบานเฮ็ดจังใดมือหนึ่งถือกล้อง เออใส่หมวกเขาแล้ว เก็บใส่หมวกเท่านั้นตัวพี่น้องเฮ็ดจังใด มือหนึ่งถือกล้อง สิหอบเฮ็ดก็หอบบ่เบิดอ้าว
พี่น้องจ๋าเอาวิวของอันประเทศนอร์เวย์มาฝากจ้ะ ปุ่นฟังตรงข้ามปุ่น เขาเจ้าก็อาศัยอยู่น้ำแม่น้ำอยู่น้ำริมแม่น้ำจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องอยู่น้ำหุบเขาน้ำมันนั่น ก็สิมีบ้านชาวบ้านเพิ่นปุ่นจ้ะ อาศัยกันอยู่ห่างๆตามมันหุบเขาไปจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องเขาเจ้าอยู่กับธรรมชาติเนาะ มาจ้ะ จอดเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ว่างจากเวียกจากงานก็อดบ่ได้ก็ต้องมาจ้ะเพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าเห็ด พอมาเพิ่นก็สิเฒ่าทิ่มจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาอั่น กับคุณสามีเพิ่นว่าสิพาไปเก็บเห็ดเพิ่นว่ายายจิ๋วก็ดีใจนึกว่าสิพายายจิ๋วเข้าป่าเห็ด ที่ไหนได้พี่น้องพายายจิ๋วขี่รถนำข้างทางนี่ล่ะจ้ะนี่ ขี่รถเก็บเห็ดนำข้างทางเพิ่นว่า มึงแน่นี่พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดหัวส้มอีกแล้วจ้ะ นี่ดอกหนึ่งดอกนี้คือสิได้อยู่จ้ะ คุณ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ดอกนี่นั่น อันนี้หัวผสมจ้ะแต่ว่ากะขาลายตระกูลเดียวกันล่ะจ้ะ มาด นี่กะแม่น เฮ้ย อุ้ยขาเพิ่นจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวเจอจังสิไปตัดขา อุ้ย งามงามจ้ะพี่น้อง เฮ็ดถนนเส้นนี้สมางามแถบเบิ่งเนี่ย อุ้ย พี่พี่พญาอัน พญาเห็ดใหญ่โอ้ยสมาดอกใหญ่แถบเบิ่งเนี่ย เอ้ย เอาบังคิงกันนะโอ้ยบ่ได้ดอกเปื่อยเบิดล่ะจ้ะ สมางามแต่อ้าวเห็ดเผิงหวานตัวนี้ โอ้ยขาอีพ่ออีแม่ ปาดสิโท มูเจ้าเบิ่งน้ำข่อยเนี่ย ข่อยเห็นเห็ดใหญ่ ขาเพิ่น บุ้ย สิอยากเฒ่าแล้วล่ะเนี่ย มันก็ดู อ้าวขาคือแน่นดีแถบานนี่ป๊าดขาเพิ่น อุ้ย เห็ดผึ้งหวานพี่น้องขาเพิ่นโอ้ยยายจิ๋วสิไปปาดเบิ่งเอาขาเดี๋ยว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 ยายจิ๋วสิตัดขาให้เบิ่งเด้อแต่ว่าตอนนี้ขอย่างหาก่อนจ้ะอันผู้เพิ่นขับรถเพิ่นกะถาเนาะว่าแต่ว่าหาเห็ดติพี่น้องขี่รถหาเห็ดพ่ออยู่น้ำข้างทางจังสิล่ะจ้ะกระจอดเก็บหาเห็ดแต่ละจะบ่ได้เข้าป่าคือหมู่เพิ่นโอ้ยถ้าแม่นยายจิ๋วได้เข้าป่าอยู่ก็สิได้พ่อเห็ดหลายอยู่ดอกพี่น้องยายจิ๋วหาแต่น้ำข้างทางคุณน่ะโอ้ยนี่ดอกหนึ่งข้างๆกันนี่เนาะบ่ทันเฒ่าดอกพี่น้องได้อยู่นั่นทั้งเผิงเพิ่นยังขาวอยู่นี่ดอกหนึ่งอุ้ยห่างทางเส้นนี่จังไดจังมีตั้งแต่ดอกอันนี้มีแต่เห็ดอันนี้เห็ดหัวส้มจ้ะมีแต่เห็ดหัวส้มเด้พี่น้องเท่าที่เห็นนี่คุณพี่น้องเห็นบ่นั่นตั้งเธอเลยอยู่โอ้ยหมู่เจ้ากับพากันอยู่แปนเนาะมึงแม่โอ้ยรถก็แล่นไปแล่นมากะเสียงกระด้างดังเด้พี่น้องเอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งอุ่นรถมาอีกอืมมาตั้งโศกงูกูงามแท้เบิ่งวิวเนี่ยปานนั้นก็ว่ามาเก็บเห็ดเบิ่งเนี่ยแล้วจิ๋วขี่รถมานำกันทางนี่ล่ะจ้ะเห็นเห็ดอยู่ข้างทางกระจอดจ้ะพี่น้องมากินลมชมวิวว่างจากเวียกจากงานก็ขึ้นฮอดป่าแต่ก็บ่ได้เข้าป่าดอกจ้ะมาหาขี่รถนำข้างทางนี่ล่ะก็ปานนั้นก็ว่ามาเก็บเห็ดโอ้ยมึงเนี่ยไปไปมาๆยายจิ๋วก็ได้หลายแล้วเด้พี่น้องนี่ไปจ้ะไปกันต่อพี่น้องจ๋ามาเห็นเห็ดเผิงขาลายนี่จ้ะสามดอกสี่ดอกนี่อยู่ข้างกันนี่จ้ะนี่เบิ่งเห็ดเจียวเสียเบิ่งใกล้ๆนั่นกำลังเป็นนมอยู่จ้ะโอ้ยังนุ่มยังแน่นอยู่พี่น้องแต่ว่าทากก็อยากกินขาเพิ่นแล้วล่ะจ้ะมันตัวนี้เป็นจังไดโอ้ก็อยากอ่อนอยู่จ้ะโอ้ยอยู่ข้างทางคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเป็นจังไดนี่ แต่ว่าขาเราแน่นดีดี แต่ว่าดอกเราบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องนี่ดอกบ่ได้แล้ว ดอกบ่ได้แล้วจ้ะ แต่ว่าขาได้อยู่ นี่อีกดอกหนึ่ง เฒ่าเบิดแล้วพี่น้องบ่มีผู้มาเห็นเพิ่น
เลิกปันไดกระหมุนนะเนาะยายจิ๋วติ คนมักเห็ดเนาะพี่น้อง คนมักหาเห็ด พี่นะ บ่ให้หมุนลงมาจังใดพี่นี่อีกแล้วพุ่น อยู่ในป่าพุ่น ไปทางไหนอ้าวนี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เอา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  ว่าไปว่าไป โอ้ยจังใดจังมาตั้งอยู่นี่แท้ ปาด กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อน หมุนเข้าไปเก็บก่อน มีอีกดอกหนึง ปาด งามแท้พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยเพิ่นคืองามแท้ ปาดขาเรา อุ้ย ว้ายพี่น้องพี่อีก พี่อีก อุ้ย นี่ลูกเพิ่น นั่น กำลังขึ้น เดี๋ยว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  ให้จิ๋วเจออีกอยู่ เดี๋ยวกองไปก่อน มามามาจิ๋วสิพาไปเบิ่ง นี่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  เห็นบ่นี่มุเจ้าเห็นบ่นี่ สองดอกนี่ ตั้งโซกงอกอยู่นี่แม่พี่น้อง ก็สมางามแท้ อุ้ย มันเป็นมีอีกอยู่บ่ อ้าว เอานี่เดี๋ยวดอกนึง โอ้ย ข้างๆกันนี่ ปาดพี่น้อง จังไดโอ้ยนี่ดอกนึง อุ้ยนี่ นี่ โอ้เห็ดอันนี้เพิ่นมักเพิ่นมักน้ำมักฝน อุ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นกับตายายจิ๋วตั้งอยู่เทิงพุ่นพุ่น บ่ได้เอาลงมานำ โอ้ยเนี่ยมาเห็นดอกเดียวลงมาจังใดจังใดเป็นโอ้ยจังใดบาน เฮ็ดจังใดมือหนึ่งถือกล้อง เออก็ใส่หมวกเท่าแล้ว เก็บใส่หมวกเท่านั้นตัวพี่น้องเฮ็ดจังใด มือหนึ่งถือกล้อง สิหอบเห็ดก็หอบบ่เบิดอ้าว เก็บเห็ดใส่หมวกจ้ะ เฮ้ยหมวกกันน้อยแท้เนาะ มันไม่เตเอาหมวกใหญ่พุ่นละมา โอ้ยพุ่นน่ะ เต็มหมวกจ้ะเต็มฝาหมวก โอ้ย ตั้งเฮียงกันอยู่แท้ โอ้ ได้อยู่จ้ะได้อยู่ยังขาวอยู่ข้างใน แต่ว่าสองดอกนี่บ่ได้แล้วจ้ะไปแล้ว ใช่แม่น ใช่แม่นหมูเจ้าอึดหมองขึ้นเนาะ เป็นอยู่ข้างทางประสานพี่น้องมึงแน่ จึงได้เอา สมาหลายแท้ อุ้ย น่ะนี่ก็สิเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้นี่แก่แล้ว นิ่มแล้ว พี่น่ะ อุ้ย อยู่ไหนนี่อีก อ้าสามดอกพี่น้องเบิ้ง พุ่นหนึ่งสองสาม อุ้ยตาย ตายเห็ดเผิ่งหวานเด้อนี่ เห็ดเผิ่งหวานจ้ะ โอ้เฒ่าแล้วพี่น้องเสียดายเสียดาย เอาไว้ซะมันเฒ่าแล้ว เออนี่ก็อยากเฒ่าแล้วเนี่ย โอ้ได้อยู่ เห็ดเผิ่งหวานจ้ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าขาเพิ่นนั่นบ่สูงบ่ยาวโอ้ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ สิได้แต่ขาเพิ่นละจ้ะพี่น้องได้แต่ขาเพิ่น โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ได้แต่ขาแล้วจ้ะ ได้แต่ขาแล้วขาเพิ่นยังขาวอยู่จ้ะข้างในขาวอยู่ นี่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 ดอกหนึ่ง เดี๋ยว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  นี่สิต้องเอากระตาไปน้ำซะแล้ว บ่ได้สิได้หอบใส่หมวกมาอีก บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ นี่ อืมดอกนี่สมางามแท้ ตั้งอยู่ผู้เดียว นั่นว้าย งามจ้ะพี่น้องงามงาม โอ้นี่ก็เต็มตาแล้ว ว้ายพี่น้องนี่ จะได้จังตั้งโศกโงกอยู่นี่ อุ้ย พอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่
ถ่ายคลิปไปมาก็อั่น ไมค์แบตเบิดจ้ะพี่น้อง ได้มานั่งพากย์เอาอยู่บ้าน นี่ล่ะจ้ะผลงานของยายจิ๋วมื้อนี้ ได้เต็มสองตากะเทิงเห็ดเฒ่าเห็ดหนุ่มล่ะจ้ะพี่น้อง นั่น ยายจิ๋วเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวยายจิ๋วสิพาตัดขาเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ ดอกก็ยังงามๆอยู่พี่น้องขายังแข็งดีอยู่ เห็ดเผิ้งขาลายหัวส้ม เก็บนำข้างทางก็หมานปานนี้ล่ะเนาะพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้จ้ะ ตัดขาเพิ่นเอาอั่นเชื้อเพิ่นถิ้มไว้ในป่าในดงก่อน ยายจิ๋วก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็สิขออนุญาตทำความสะอาดเห็ดก่อนจ้ะ สิได้บ่ต้องขนกลับบ้านให้มันหนักตาเนาะพี่น้อง ถิ้มเชื้อไว้ในป่านี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้หมานๆจ้ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า